หลวงบรรเทาทุกข์ ดูแล ย่านโจรซุก แถบอยุธยา จนสงบ แต่กลับซ่องสุมคนไปปล้น ที่อื่น ขอขอบคุณศิลปะวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตะวันลอนอ่อนแสงในยามเย็น เสียงเรือโยงค่อยจางหายไปผิวน้ำราบเรียบไม่มีคลื่นลมแรงอีกแล้ว เบื้องหน้าเป็นแผ่นดิน เกาะใหญ่ปกคลุมด้วยพันไม้น้อยใหญ่เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ใจรองพญา บรรลือ และลำน้ำเจ้าพระยาโอบล้อมเกาะใหญ่ให้ลอยเด่นอยู่กลางลำน้ำ ท้ายเกาะบางกระบือ ภูแตงเป็นถิ่นตำบลในเขตจังหวัด ปทุมธานีอำเภอสามโคกและแดนต่อแดนในเขตจังหวัดอยุธยาอำเภอบางไทร ท้ายเกาะใหญ่เคยมีเจดีย์องค์ใหญ่ตั้งตระหง่านตาท่ามกลางดงไม้ริมฝั่งแม่น้ำบัดนี้เหลือแต่ซากโคนโพใหญ่เจดีย์นี้มีชื่อว่า เจดีย์หลวงบรรเทาทุกข์ มีอดีตอันยาวนานด้วยหยาดน้ำตาความทุกข์ยากและความตาย ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนใครจะช่วย เหมือนอำนาจนั้นตกอยู่กับฝ่ายอธรรม จากวันนั้นถึงวันนี้ย้อนรอยหลังถอยหลังไปนับร้อยปีนะครับครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวระหว่างพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติในขณะที่พระชนมายุได้เพียงสิบห้าพรรษาเท่านั้นเองนะครับ ในการจัดการปกครองในระยะแรกพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยสิบหกที่ประชุมเสนาบดีได้ตกลงเลือก เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการ และได้สถาปนากรมหมื่นวรวิชัยชาญเป็นอุรพระโอรสองค์ใหญ่ของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหาอุปราช ซึ่งเป็นอนุชาของพระองค์ในช่วงต้นราชการนะครับ ต้องประสบปัญหาในการปกครองในการดึงอำนาจสู่ส่วนกลางอย่างมาก กับกลุ่มตระกูลบุญนาคซึ่งมีอิทธิพลด้านเศรษฐกิจ การเมือง เช่นกรณีบาดหมางระหว่างวังหลวงกับวังหน้า เหมือนว่าวที่ปล่อยจนหมดสายป่านไม่เหลือเลย ยังเหลือแต่ธุระที่จะทำอยู่เพียง จะชั่งกำลังตัวว่าเมื่อเราเป็นเด็กอยู่มีกำลังเวียงเท่านั้น จะ รั้งว่าว ไว้ไม่ให้ล้มหรือจะปล่อยให้ว่าวหลุดลอยเสีย ท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การปฏิวัติเงียบ เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์ได้รับคำกราบบังคมทูลเป็นลายลักษณ์อักษรมีใจความติเตียนการปกครองของพระองค์ให้เร่งรัดการปกครองเปลี่ยนแปลงเสียโดยเร็ว ผู้กระทำการดังกล่าวได้แก่ กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ สอง กรมขุนพิทยาลาภพฤติธาดา สาม พระองค์เจ้าปฤษฎาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกเจ็ดคน ใจความสำคัญคือต้องการให้ประเทศไทยได้ก้าวหน้าทัดเทียมกับประเทศตะวันตก เปิดโอกาสให้ราษฎรได้มีส่วนร่วมในการปกครองมากขึ้นแทนการปกครองแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และไม่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาแบบประนีประนอมเสียดินแดนเพื่อรักษาเอกราช พระองค์ได้พระราชดำรัสตอบอย่างละมุนละม่อมไม่ได้ถือโทษโกรธแก่ผู้กราบบังคมทูล ในครั้งนั้นพระองค์ได้ปฏิวัติการปกครองกฎหมายทางด้านสังคมและยกเลิกประเพณีต่างๆที่ไม่เข้ากับยุคสมัยเสียเป็นส่วนมากเช่นเลิกทาสและเสด็จต่างประเทศยุโรปและเอเชีย การปกครองส่วนกลางแต่เดิมแบ่งเป็นฝ่ายทหารมีสมุหกลาโหมบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ ฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ จัดแบ่งกระทรวงเสนาบดีเป็นจตุสดม มีกรมเมืองคือนครบาลกรมวังกรมคลังกรมนาซึ่งพระองค์เห็นว่าเป็นการล้าสมัยไม่ทันต่อสภาพการจึงเปลี่ยนเป็นการปกครองส่วนกลางจัดตั้งเป็นสภาแผ่นดินสองสภาคือสภารัฐมนตรีกับสภาองคมนตรีขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งเป็นมณฑลและเทศาภิบาลได้แก่ หนึ่ง กระทรวงมหาดไทย สอง มณฑล สาม เมือง สี่ อำเภอ ห้า ตำบล หก หมู่บ้าน และได้จัดตั้งศาลกระทรวงยุติธรรมมีศาลตัดสินคดีแยกเป็น หนึ่ง ศาลในกรุง สอง ศาลหัวเมือง ตั้งกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นสภานายกพิจารณาคดีตามหัวเมืองต่างๆนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับขวากหนามการปฏิวัติเงียบ การสูญเสียอำนาจและผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงจากรายได้เจ้าเมืองตามหัวเมืองกำลังสูญเสียไปซึ่งเคยได้รับจากราษฎรโดยไม่ได้ส่งเข้าห้องพระคลัง แต่เดิมไม่ได้แยกเงินหลวงเงินราช มักจัดการเองตามสมควร การสูญเสียแรงงานทาสที่เคยใช้ประโยชน์ส่วนตัว การต่อต้านในการสูญเสียอำนาจเกิดขึ้นเช่นฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือพระยาอาหารบริรักษ์เสนาบดีกรมนาไม่ยอมส่งค่านาให้หอรัชดากรพิพัฒน์ จึงถูกปลดออกจากตำแหน่ง เกิดกบฏขึ้นในเมืองเหนือเช่นโจรเงี้ยวเมืองแพร่ กบฏผีบุญในภาคอีสานเป็นต้นนะครับ อีกส่วนในภาคกลางไม่ห่างจากเมืองหลวงมากนักในเขตจังหวัดอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีในปัจจุบัน ได้ต่อต้านการปกครองการเปลี่ยนแปลงสมคบกับโจรปล้นสะดมประชาชนในเขตสองจังหวัด ก่อความเดือดร้อนแก่ราษฎรซึ่งเป็นเรื่องเล่าขานติดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับเรามารู้จักหลวงบรรเทาทุกข์กันนะครับ หลวงบรรเทาทุกข์ เป็นผู้มีอำนาจร่ำรวยเงินทองมีข้าทาสบริวารมากชอบใช้อำนาจข่มเหงราษฎรอยู่เสมอมีภรรยาเป็นสิบคนนะครับหากชอบใจหญิงใดก็จะใช้บริวารสุดกล้ามาตามต้องการ ราษฎรที่ขัดขวางก็จะถูกฆ่าตายโดยไม่มีผู้ใดช่วยเหลือได้ หญิงที่เข้าสู่วัยรุ่นสาวก็จะถูกพ่อแม่เก็บซ่อนตัวไว้ไม่ให้ไปปรากฏตัวในที่ชุมชน อีกทั้งห้ามไม่ให้นุ่งห่มเสื้อผ้าสีฉูดฉาดบาดตาจะนำอันตรายมาสู่ตัวได้ นอกจากหลวงบรรเทาทุกข์จะมักมากในกามอารมณ์แล้วยังมีนิสัยเป็นอันธพาลด้วยนะครับสมคบกับโจรปล้นสะดมชาวบ้านบางครั้งจะสั่งให้บริวารไปบอกล่วงหน้าว่าจะเข้าปล้นวัวควายในคืนนี้ ชาวบ้านจะอยู่เวรยามเฝ้าตลอดคืน ครั้นเห็นท้องฟ้าสางใกล้สว่างคิดว่าปลอดภัยแล้ว ก็หลับไปหลังจากอดนอนมาตลอดทั้งคืนครั้นตื่นขึ้นมาในตอนสาย วัวควายก็หายไปสิ้นนะครับ หลวงบรรเทาทุกข์มักก่อความเดือดร้อนให้ราษฎรผู้ยากไร้ให้ได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอลุแก่อำนาจ เรือสินค้าที่นำสินค้าพื้นเมืองจากทางเหนือ ล่องสู่กรุงบางกอกหรือจากกรุงบางกอกขึ้นไปหัวเมืองเหนือ หากไม่จอดพักในเขตกำหนดโดยเสียค่าคุ้มครองแล้ว ก็จะถูกปล้นฆ่าชิงเรือและสินค้าจนหมดสิ้น เป็นที่หวาดกลัวของผู้สัญจรไปมาทางน้ำเจ้าพระยาอย่างยิ่งนะครับ คราวหนึ่ง หลวงบรรเทาทุกข์จับได้ว่าบุตรของตนได้ลักลอบได้เสียกับภรรยาน้อย ของตนที่มีอายุ รุ่นราวคราวเดียวกับลูกจึงลงโทษให้แก้ผ้าทั้งสองคนเอาตะกร้าวิทน้ำเรือ จากเรือใหญ่ให้แห้งแล้วจับโบยด้วยหวายจนขาดใจตายนะครับ ความชั่วทั้งหลายที่หลวงบรรเทาทุกข์ได้ก่อไว้ทำให้ราษฎรหวาดกลัว และไร้ที่พึ่งในไม่ช้าได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถอดทนอยู่ในภาพเช่นนี้ได้ เขาคนนั้นก็คือ อำดำเต๋อ และพวกได้เสี่ยงชีวิตเข้าแลกเขียนรายงานถวายฎีกาจำนวนเก้าใบ กราบทูลไปยังพระเจ้าอยู่หัวกล่าวหาหลวงบรรเทาทุกข์เลี้ยงโจรปล้นสะดมชาวบ้านก่อความเดือดร้อนให้กับราษฎร หลวงบรรเทาทุกข์ได้พยายามวิ่งเต้นใช้อำนาจข่มขู่ผู้ถวายฎีกาและพยายามล้มคดีเสีย โดยใช้แตงโมทั้งลูกคว้านไส้ออกหมดแล้วนำเงินทองยัดไส้ไว้ภายในแล้วนำไปให้เป็นของฝากแก่ผู้ไต่สวนคดีนี้ แต่เรื่องนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงสั่งให้ไต่สวนเอาความจริงในเรื่องนี้ให้จงได้ ซึ่งโทษมันเป็นขวากหนามการปฏิวัติสมคบโจร กดขี่ขูดรีดปล้นฆ่าราษฎรตามอำเภอใจโทษมันจึงสมควรตัดหัวให้ตายไปตามกรรม เรื่องหลวงบรรเทาทุกข์นี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ การปกครองหัวเมืองสมัยโบราณเป็นแบบกินเมืองโดยเฉพาะเมืองที่มีเจ้าเมืองมีการสืบตระกูลเจ้าเมืองยิ่งมีอำนาจมากขึ้นดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ในหนังสือเทศาภิบาล ซึ่งท่านได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองขนาดไปตรวจราชการหัวเมืองเจ้าเมือง จะว่าราชการกันที่บ้านเรียกว่าจวน ราษฎรเคารพยกย่องเอาสิ่งของมาให้เป็นของกำนัล และยิ่งมีระบบเจ้านายภาษีอากรก็ยิ่งมีอำนาจมากขึ้นดังนั้น ช่องทางที่เจ้าเมืองจะใช้อำนาจในทางที่ผิดก็มีมากขึ้น ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะดูแลหรือส่งขุนนางจากส่วนกลางไปควบคุมก็ไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะกรณีเจ้าเมืองที่มีสมัครพรรคพวกเป็นผู้คิดมิชอบเช่น กรณีของผู้รักษาการกรุงศรีอยุธยาเป็นผู้แต่งตั้งข้าบดีชื่อช้างให้เป็นหลวงบรรเทาทุกข์ซึ่งบุคคลผู้นี้กลับเข้ากับโจรผู้ร้ายทำการโจรกรรมในเขตท้องที่อื่น ซึ่งในที่สุด ก็ต้องถูกลงโทษประหารชีวิต จากอดีตถึงปัจจุบันแม้หลวงบรรเทาทุกข์นี้จะไม่จัดเป็นวีรบุรุษหรือผู้ก่อคุณงามความดีให้กับประเทศชาติจนยากยิ่งที่จะลืมกันได้ก็ตามทีแต่เรื่องนี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงอำนาจและการใช้อำนาจการปกครองและกลไกของรัฐในการจัดการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ตาม เรื่องเช่นนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่เพียงแต่ต่างกรรมและต่างกาลเวลาเท่านั้น
ใต้น้ำบ่ล่ะใต้น้ำเครื่องนึงใต้เครื่องนึง
การเรียนรู้ปฏิบัติศาสตร์นั้นไม่จำเป็นต้องเรียนรู้แต่ด้านคุณธรรมเพียงด้านเดียว เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ในยูทูบบ่ล่ะ ใน YouTube บ่
ในปัจจุบันจึงควรเรียนรู้ทั้งสองด้านตราบใดที่อำนาจคือธรรมะ ราษฎรย่อมเป็นสุขตรงกันข้ามหากอำนาจนั้นตกอยู่ฝ่ายอธรรมย่อมส่งผลให้ราษฎรต้องทุกข์ยากและยากไร้ยิ่งขึ้นในบั้นปลาย ผู้ใช้อธรรมย่อมได้รับผลกรรมในที่สุดดังเช่นหลวงบรรเทาทุกข์ผู้เพิ่มความทุกข์ยากให้แก่ราษฎร